วิมละ สุภาหุ ปุณณชิ ควัมปติ พวกท่านล้วนเป็นสหายสนิท เมื่อครั้งที่อาตมาเป็นฆราวาส ตอนนี้อาตมาได้ครองเพศบรรพชิตแล้ว ไม่อาจยุ่งเกี่ยวเรื่องทางโลกได้อีก พวกท่านพากันมาที่นี่ทำไมเหรอ
พวกเราทราบข่าวว่าท่านออกบวช และเชื่อว่าการกระทำของท่านต้องมีเหตุผลที่ดีอย่างแน่นอน จึงได้พากันมาหา
เมื่อเป็นเช่นนั้น อาตมาจะพาไปพบกับพระบรมศาสดา ผู้ชี้นำหนทางสว่างให้แก่อาตมา และจะขอให้พระพุทธองค์ประทานธรรมเทศนาแก่พวกท่านบ้าง ตามอาตมามาเถอะ
ท่านทั้งหลาย เมื่อใดที่ท่านรู้จักอกุศลและรากเหง้าของอกุศล กุศลและรากเหง้าของกุศล รู้จักชราและมรณะ เหตุเกิดแห่งชราและมรณะ ความดับของชราและมรณะ ทางที่จะให้ถึงความดับชราและมรณะ รู้จักทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ ทางปฏิบัติเพื่อถึงความดับทุกข์ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ
พวกท่านทั้ง50คน ล้วนแต่เป็นสหายชาวชนบท ถ้าพวกท่านทุกข์ร้อนอะไร เราจะช่วยเหลือตามสมควรแก่เพศบรรพชิตของเรา
พวกเราทั้ง50คน ทราบข่าวว่าท่านออกบวชจึงเกิดความเลื่อมใส อยากจะขอออกบวชตามบ้าง
ดีแล้ว อาตมาจะพาไปพบพระบรมศาสดา พวกท่านจงทูลขอบรรพชาเองเถิด
ท่านทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ได้สดับว่า ธรรมทั้งปวง ไม่ควรยึดมั่น เมื่อสดับแล้วย่อมทราบชัดด้วยปัญญา เมื่อทราบชัดด้วยปัญญาแล้ว ย่อมกำหนดรู้ธรรมทั้งปวง ว่าเธอได้เสวยเวทนา อย่างใดอย่างหนึ่ง สุขก็ดี ทุกข์ก็ดี ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ดีเมื่อรู้เวทนาที่เกิด เธอย่อมพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง คือการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปของเวทนาเหล่านั้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่เป็นนิจ เมื่อเห็นความไม่เที่ยงย่อมเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมปล่อยวาง ย่อมพิจารณาเห็นความสละคืน คือไม่ยึดมั่น ถือมั่นในเวทนา ย่อมพิจารณาเห็นความดับ ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอได้บรรลุธรรมอันประเสริฐแล้ว จงเที่ยวจาริกไปตามสถานที่ต่างๆ เผยแผ่พระธรรม ประกาศพระพุทธศาสนา เพื่อประโยชน์แก่มหาชน แต่อย่าไปทางเดียวกันสองรูป แม้เราเองก็จะเดินทางไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เพื่อเผยแผ่พระธรรมเช่นกัน